สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาไปร้านน้ำเต้าหู้เจ้าอร่อยนะคะ อยู่กังสดาลนะคะ ก็เป็นร้านตระกูลเต้านะคะ ขายทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ทรงเครื่องนะคะ เต้าฮวย น้ำขิง เต้าทึง เต้าส่วนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่เขาใส่ลงไปในน้ำเต้าทึง อันนี้เป็นน้ำลำไยนะคะ เต้าทึงน้ำลำไยนะคะ ส่วนเมนูนี้ก็คือเป็นนมสดนะคะ เขาตั้งหม้อร้อนๆเลย อันนี้เป็นน้ำเต้าหู้นะคะ แล้วก็มีสารพัดเครื่องเลยนะคะ ที่สามารถจะเลือกให้เขาใส่ได้ หรือจะใส่ทุกอย่างเลยก็ได้ ส่วนอันนี้เป็นเต้าส่วนนะคะ เราก็ไล่ซื้อน้ำลำไยนะคะ มาทานดับร้อนกันนะคะ แก้วนี้ก็อยู่ในราคาที่ สิบสอง บาทนะคะ ส่วนอันนี้เป็นเต้าส่วนนะคะ สิบห้า บาทนะคะ เต้าส่วนเขาจะน้ำกะทิเข้มข้น แล้วเขาก็จะแถมปาท่องโก๋กรอบมาด้วยนะคะ แล้วอีกเมนูนึงก็คือน้ำเต้าหู้ทรงเครื่องนะคะ อันนี้ราคา สิบสอง บาท บอกเขาว่าหวานน้อยนะคะ เครื่องเขาจัดแน่นมากนะคะ แนะนำเลยค่ะ อยู่กังสดาลมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ